ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันโค้งสุดท้ายของอาจารย์สุพรรณนะคะ เพิ่นฝันว่ายายนะคะยายเฒ่าเพิ่นตายแล้วนะคะ มาเขียนเลขใส่กระดาษให้เป็นเลข3ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันโค้งสุดท้ายของอาจารย์สุพรรณนะคะ เพิ่นฝันว่ายายนะคะยายเฒ่าเพิ่นตายแล้วนะคะ มาเขียนเลขใส่กระดาษให้เป็นเลข3ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันโค้งสุดท้ายของอาจารย์สุพรรณนะคะ เพิ่นฝันว่ายายนะคะยายเฒ่าเพิ่นตายแล้วนะคะ มาเขียนเลขใส่กระดาษให้เป็นเลข3ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงค่ะฝันดีบ่เห็นโทรมาหลายสายบ่ได้รับ <laughs> บ่ได้รับค่ะทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งไปส่งหลานทั้งกลับมาล้างจาน
ฝันดีฝันดีอยู่ โอ้ไปอย่างหลายสาย โทษแต่หมู่บ้านนี่
เมื่อวานนี้
พี่บ่ว่างเนาะ
ไปหลายหม้องค่ะอาจารย์
แม่น
ถ่ายหลายหม้องทั้งหลายอาจารย์คิวยาวบางครั้งก็
โอ้โห
เอามา
ดีดี
ก็ย้านลงให้บ่ได้ กว่าสิลงได้ก็หลายมื้อก็เลยบ่อยากเอามากักไว้มันหลง ลงผิดลงถูกมันหลงบ่รู้อาจารย์ใดแหน่
แม่น
เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้หลายอาจารย์ผู้นั้นก็สิลงก่อนผู้นี้ก็ลงก่อนหนูจักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
หลายเดะคิวหลาย
อันนี้เรื่อง หลายคือว่าล่ะวะ
ค่ะค่ะอาจารย์ฝันดีบ่คะ
ฝันดีฝันดี
ฝันว่าจั่งใดค่ะเว้าได้บ่
ได้อยู่ ฝันว่ายายล่ะมาบอกเลขอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาบอกเลขก็เลยตรงกับเลขที่ให้ไปก่อนนั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยอยากย้ำให้เด้อ
ค่ะ
เพิ่นมาให้ ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนพุ่นหรอมั้งโทรไป
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษให้ว่าเป็นว่าได้เขียนใส่มือให้หรอก เพิ่นให้เป็นเลขกัน319
319ยายที่ว่าเพิ่นตายแล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แต่ แม่นที่ว่า89 ปีนั่นล่ะ
อ๋อ
พอดีกับเลขที่ปล่อยไปก่อน3130นั่นน่ะมันเข้ากันก็เลยว่า
อืม
แต่เลขอันหมู่นั้น บ่เปลี่ยนดอกเด้อเลขเล่นตัวเก่าล่ะ
ค่ะ
ข้างบนน่ะ ข้างบนก็เด่น57ตัวเก่านั่นล่ะ
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เอาโค้งสุดท้ายเลย
ยายเพิ่นมาบอก
ฟันธง
319นี่
เป็นเลขล่างนะยันเป็นเลขล่าง
เพิ่น ถ้าตัดนี่มันก็สิตัดได้31 39 19เพิ่นว่าเลขจะออกหรือเพิ่นว่าจั่งใดอาจารย์เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
เขียนได้ให้เพิ่น ฟันให้ตัวเดียวเลย13
13
913 319นี่แหละในสามตัวนี่แหละก็เด่นไปแค่1 13กับ19แค่นั้นแหละ
913 319
ครับ สองตัวก็มีเหรียญได้ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ เพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
แม่นมั่นใจ100%เลยหมดเนี่ย
อายุเพิ่น89ปีแล้วเนาะค่ะ
แม่น
อายุยาย
บางงวดที่แล้ววันก็ได้อยู่
ค่ะ
ผมมาซื้อลอตเตอรี่เอาผมไม่ได้เล่นเลขใต้ดินผมซื้อแต่ลอตเตอรี่
ค่ะ
นี่แหละข้างล่างมันก็มีซ้ำนี่แหละที่ผมเน้นให้นะว่าผมเน้นว่ามันคือ มั่นใจแห้งสนอน1331นี่
ค่ะ แนวทางของอาจารย์สุพรรณงวดโค้งสุดท้ายงวดวันที่1ตุลาคม2567 319ยายตายแล้วมาเขียนให้319ตัดให้31 39 19อายุยายตอนที่เพิ่นเสียอายุ89ปี แต่ว่าอาจารย์มั่นใจ13 31 19 91มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
อ้าวขอบ
ข้างบนกับฟันท่งไห้ตัวเดียวนั่นแหละ5 ก็75 76นี่แหละ
ข้างบน75 76อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินอยู่นะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลข ความฝันกับเลขสูตรนะคะ เลขสูตรเนี่ยจะเป็นคลิปแรกก็เอามา ย้ำให้นะคะ เพิ่นบอกว่าคลิปนี้เป็นเลขความฝัน ฝันว่ายายนะคะยายเฒ่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นเสียแล้วตั้งแต่อายุ89ปีมาเขียนใส่กระดาษให้เป็นเลข319นะคะกระตัดให้31 39 19นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น31กับ19นี่เน้นล่างนะคะ อายุยายนี่89ปี เลข75 76นี่ฟันธงเน้นบนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะ